ถ้าพูดถึงถั่วเหลืองแล้วนะคะ เชื่อได้ว่านะคะคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะยังไม่ทราบว่าเจ้าถั่วเหลืองเนี่ยสามารถทำให้เราสวยขึ้นได้ทันตาเห็นเลยล่ะค่ะ เริ่มอยากจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ เอ๊ะว่าเจ้าถั่วเหลืองเนี่ยจะทำให้เราสวยได้จริงหรือเปล่า สาวๆคนไหนหรือหนุ่มๆคนไหนนะคะที่ใส่ใจในการดูแลสุขภาพค่ะ รีบมานั่งหน้าจอเลยนะคะ เพราะวันนี้ค่ะเรามีคำตอบจากคาราพลัสมาฝากด้วยค่ะ น้ำเต้าหู้หรือว่าน้ำนมสกัดจากถั่วเหลืองเนี่ยแหละค่ะ ที่หลายๆคนรู้จักกันดีและเชื่อว่าหลายคนก็ชอบดื่มด้วย แต่ก็มีอีกหลายคนค่ะที่ไม่ค่อยจะชื่นชอบกลิ่นของมันสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางคนก็บอกว่ากลิ่นของมันเนี่ยโอ้โหแรงจังเลยกลิ่นนี้ได้กลิ่นแล้วรู้สึกว่าไม่อยากทานไม่อยากดื่ม แต่ว่าวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่านมถั่วเหลืองนมหรือว่าน้ำเต้าหู้นะคะเขามีประโยชน์ต่อสุขภาพและก็ร่างกายของคุณมาก สารสกัดของเขาอีกหนึ่งตัวที่สำคัญเลยค่ะไอโซฟลาโอนค่ะ เจ้าสารสกัดตัวนี้แหละค่ะ จะช่วยให้ผิวพรรณของเราภายในร่างกายเนี่ยริ้วรอยต่างๆจางหายไป และที่สำคัญนะคะต้องบอกเลยว่าเมื่อดื่มไปแล้วนะคะ คุณยังสามารถได้เส้นใยอาหารมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถั่วเหลืองเนี่ยมีโปรตีนเยอะจริงๆ โปรตีนของเขาสูงมากเลยนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องทานเนื้อสัตว์เลยก็ว่าได้ และแน่นอนค่ะว่าสำหรับนะคะเพื่อผิวพรรณไปแล้ว มาดูเพื่อสุขภาพบ้าง สำหรับถั่วเหลืองเนี่ยมีประโยชน์เพื่อสุขภาพยังไง เขามีฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ ถือว่าเป็นฮอร์โมนที่ผู้หญิงทุกคนต้องรู้จัก เพราะเราทุกคนต้องมีแน่นอน แต่ว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น ฮอร์โมนเอสโตรเจนก็ไม่สามารถผลิตได้แล้ว ทำยังไงดีล่ะ ง่ายมากเลยไม่ยากเลยค่ะ เมื่อไม่สามารถผลิตได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถทานนะคะถั่วเหลืองได้ หรือว่าน้ำเต้าหู้นมถั่วเหลืองให้ได้เยอะๆ จากนั้นเนี่ยฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะในนมถั่วเหลืองเนี่ยก็จะเข้าไปเสริมสร้างร่างกายของเรา ให้เรามีสุขภาพที่ดี รวมไปถึงชะลอนะคะสำหรับผู้หญิงที่หมดประจำเดือนด้วย นอกจากนี้แล้วนะคะยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนด้วย หลายๆคนนะคะที่อายุมากขึ้นจะมีปัญหาเรื่องโรคกระดูกพรุนเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยดื่มน้ำเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองกันได้เลยค่ะ ทำได้ง่ายไม่ยากด้วยนะคะ รวมไปถึงใครที่บอกว่ากลัวจังเลย กลัวจะเป็นนะคะสำหรับมะเร็งปากมดลูก หรือว่ามะเร็งเต้านม ถ้าเป็นแล้วต้องตัดทิ้งแน่นอน เชื่อไหมคะว่าประโยชน์ของน้ำเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองเนี่ยแหละค่ะ เขาช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งปากมดลูกหรือว่ามะเร็งเต้านมได้ด้วย โอ้โห พูดแล้ว แอปเปิลต้องรีบหันมามองค่ะ ขอดื่มนิดนึงก่อนนะคะ คือว่าเราก็ไม่อยากเป็นมะเร็งนะ โอ้รสชาติอร่อยมากเลยคุณผู้ชมคะ ต้องบอกเลยนะว่าดื่มได้เลยนะ เพราะว่าเขาช่วยนะคะลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งนะคะด้วยนะ อันนี้คือดีมากๆ นอกจากนี้แล้วเนี่ยหลายคนถามว่า ถั่วเหลืองมีความเสี่ยงหรือเปล่า จะปลอดภัยหรือเปล่า ต้องขอบอกเลยนะคะว่าถั่วเหลืองเนี่ยเป็นพืชจากธรรมชาติแน่นอน เราได้ทดลองจากสัตว์ทดลองแล้วนะคะ เมื่อทดลองแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะว่าในสัตว์ทดลองบางชนิดเนี่ยสามารถช่วยลดเรื่องเนื้องอกในสัตว์ได้ เนื้องอกในสัตว์นี่คือขนาดสัตว์ยังช่วยลดได้ เพราะฉะนั้นถ้ากับคนเราเนี่ยจะเป็นเนื้องอกต่างๆ เป็นซีสต์ต่างๆที่อยู่ในร่างกายเรา ถั่วเหลืองเนี่ยก็สามารถช่วยได้แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่ารอช้าค่ะ ต้องรีบนะคะ ไปหาน้ำเต้าหู้ หรือว่าโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองทาน แต่ถ้าบางคนบอกว่าไม่ชอบอะได้กลิ่นแล้วเหม็นทำยังไงดี วันนี้อย่างที่บอกไปว่า Apple มีทางออกให้ค่ะ ต้องขอกระซิบเลยค่ะ ทางออกอยู่ตรงนี้แล้ว แทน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 เป็นแบบนี้เลยกับ Clara Plus นั่นเอง เพราะว่า Clara Plus หนึ่งกล่องนะคะ เขาสกัดจากธรรมชาติถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีวิตามินเข้มข้นถึง เจ็ด ชนิดด้วยกัน ที่สำคัญยังมีสารสกัดจากถั่วเหลืองด้วย โดยที่คุณไม่ต้องไปทานไม่ต้องได้กลิ่นด้วย แต่ทานแค่วันละ หนึ่ง เม็ดค่ะ ผิวพรรณก็จะเปล่งปลั่งสดใสนะคะ สวยจากภายในค่ะ สู่ภายนอกแบบนี้นะคะ โอ้โห ง่ายมากๆเลยละค่ะ อยากสวยใสนะคะ แล้วก็มีสุขภาพดีแบบนี้ต้องคาร่าพลัสค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้ค่ะ กับทาราปิ่นเกล้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ